สวัสดีครับพี่น้องครับ เรามาพบกันอีกนะครับในข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สำหรับข้อพระคัมภีร์วันนี้นะครับอยู่ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ เก้าข้อที่ที่เจ็ดนะครับบอกว่า ทุกคน จงให้ตามที่เขาได้คิดหมายไว้ในใจ มิใช่ด้วย นึกเสียดาย มิใช่ด้วยการฝืนใจ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี และข้อแปดบอกว่า และพระเจ้าทรงฤทธิ์อาจประทานของดีทุกอย่าง อย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายเพื่อท่านจะมีทุกสิ่ง อย่างเพียงพอสำหรับตัวเสมอ ทั้งจะมีสิ่งของบริบูรณ์สำหรับงานที่ดีทุกอย่างด้วย นะครับนี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์ได้บอกไว้และในข้อหกบอกว่า นี่แหละคนที่หว่านเพียงเล็กน้อยก็จะเก็บเกี่ยวได้เพียงเล็กน้อย คนที่หว่านมากก็จะเก็บเกี่ยวได้มากนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเรื่องของการถวายให้กับธรรมิกชน ในการถวายเพื่อ งานของพระเจ้าหรือเพื่อช่วยเหลือพี่น้องนะครับ ทีนี้วันนี้เรามาดูใน ในข้อที่เจ็ด สองโครินธ์บทที่เก้าข้อที่เจ็ดทุกคน จงให้ตามที่เขาคิดหมายไว้ในใจ มิใช่ด้วยนึกเสียดายนะครับท่าทีในการถวายต่อพระเจ้าประการแรกนะฮะ จงให้หรือถวาย ไม่ว่าเราจะถวายทรัพย์เช่นถวายเพื่อ สมทบทุนในการมีส่วนในการสร้างพระนิเวศถวายเข้าสู่พันธกิจต่างๆในการทำให้งานพระเจ้าขยายออกไปหรือถวายเพื่อช่วยเหลือคน นะครับช่วยเหลือพี่น้องที่อยู่ในความทุกข์ยาก ทุกท่าทีในการถวายให้กับพระเจ้า นะครับการที่เราให้กับคนที่ลำบาก นะฮะ พี่น้องก็จงทำเหมือนทำให้กับพระเจ้า พระพี่บอกว่าเมื่อเราไปสวรรค์พระเยซูจะชมเราว่าเจ้าได้ช่วยเหลือเราคนนั้นบอกว่าเราช่วยเหลือพระองค์ตอนไหน เท่าเจ้าทำกับคนที่เล็กน้อยที่สุด เท่ากับเจ้าทำให้กับเรา น้ำหนึ่งแก้วให้กับคนเล็กน้อยที่สุดก็เหมือนให้ให้กับเรานะครับ ฉะนั้น ทุกสิ่งที่เราทำนั้นจงทำเหมือนถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่ได้ทำให้กับมนุษย์ ท่าทีแรกก็คือ จงให้ตามที่ตั้งใจไว้ นะครับ งั้นก่อนที่เราจะถวายหรือให้อะไรใครเนี่ย พี่น้องควรจะพิจารณา ดีๆนะครับ ว่าเรามีกำลังเท่าไหร่และพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้น ได้ตัดในใจเราหรือเคลื่อนใจเราให้เรามีภาระใจ อยากจะช่วยเหลือเท่าไหร่ และเราตั้งใจหรือเราจะถวายเท่าไหร่นะครับมีส่วนเท่าไหร่ ในความที่เราตั้งใจนะครับ ตั้งใจไว้ ก็จง ให้ตามที่คิดหมายไว้ในใจ ประการแรกนะครับ ให้ตามที่เราตั้งใจและคิดหมายไว้ตามที่พระเจ้าทรงตรัสกับเราประการที่สองนะครับเมื่อให้แล้ว นะครับ อย่านึกเสียดาย บางคนบางทีให้ไปแล้วก็รู้สึกอืม มันมากไป เสียดายจริงๆเลย ไม่น่าจะให้เยอะขนาดนี้ หรือช่วยเหลือไปไม่น่าช่วยเลย นะครับเมื่อเราให้ไปแล้วพี่น้องครับอย่านึกเสียดาย นะครับพระคัมภีร์บอกว่า เมื่อเราให้ตามที่เราคิดหมายไว้ในใจนะครับไม่ใช่ ให้ด้วยนึกเสียดาย นะเมื่อเรา ให้กับพระเจ้าไปแล้วเราคิดเสียดายกลับเนี่ยพี่น้องพระพรหรือบำเหน็จหรือสิ่งที่เราควรจะได้รับ นะฮะเมื่อเราทำสิ่งที่ดีแล้วเรามาเสียดายทีหลังเนี่ยพี่น้องมันเหมือนกับ จุดเริ่มต้นผิดเพราะถ้าเราเริ่มต้นถูกนะครับให้เหมือนกับให้พระเจ้าแล้วให้แล้วให้เลย นะครับ ด้วยไม่กลับมาเสียดายเนี่ย เป็นการให้ที่ถูกต้องแต่ถ้าเราให้หรือถวายให้กับพระเจ้าแล้วเรามาเสียดายนะครับ เหมือนกับ มีคนให้ของเราแล้วเขาบอกว่าอขอคืนได้ไหมพี่น้องยังอยากได้ของชิ้นนั้นอยู่ไหมครับ เราคงว่าเอาคืนไปเลยนะครับเราคงไม่อยากได้รับสิ่งนั้นนะครับเหมือนกันเมื่อเราให้กับพระเจ้าแล้วอย่า คิดเสียดาย อย่าย้อนหลัง นะครับอย่าคิดย้อนหลังเสียดายจังอะไรอย่างนี้นะฮะ เราต้องให้เหมือนถวายแด่พระเจ้าอาองค์พระเจ้าอย่างเต็มใจไม่ใช่นึกเสียดายทีหลังหรือไม่ใช่ด้วยการฝืนใจ นะนอกจากอันนี้ เหมือนกับให้แบบเสียไม่ได้ฝืนใจใจไม่อยากให้แต่รู้สึกว่าต้องให้เพราะว่าอะไรฮะ เราเราเป็นผู้นำหรือคนรู้ว่าเราควรจะมีในฐานะบทบาทที่ควรจะให้เท่านี้ นะแต่เราต้องฝืนใจให้ ให้เพราะว่าหน้าตาให้เพราะว่า บทบาททางสังคมให้เพราะว่าความเป็น ญาติหรือว่าความเป็นคนใกล้ชิดเลยต้องให้ พี่น้องครับการที่เราจะให้หรือช่วยเหลือ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือคนใกล้ตัวนะครับอย่าฝืนใจนะถ้าฝืนอย่าทำ ถ้าถ้าให้แล้วให้ด้วยความเต็มใจอย่าเสียดายและอย่าฝืนใจเราทำอะไรให้กับพระเจ้าก็เหมือนกันทำด้วยหัวใจนะครับ ทำด้วยหัวใจ เพราะสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่า อย่าฝืนใจนะให้ด้วยความเต็มใจเพราะว่าพระเจ้าทรงรักคนที่ให้ด้วยใจยินดี พี่น้องครับเราจะให้ใครสักคนหนึ่งด้วยความยินดีเราจะไม่เสียดาย นะครับ พ่อแม่รักลูก เขาจ่ายเงินค่าเทอม จ่ายค่าอาหาร จ่ายค่ารักษาพยาบาลให้กับลูก ไม่มีพ่อแม่คนไหนมารู้สึกเสียดาย ที่หลัง เหตุผลเพราะว่าเขารักนะครับเหตุผลเพราะเขารักเหมือนกันลูกที่ ดูแลพ่อแม่กลับยามที่ท่านอายุมากขึ้นนะครับเราต้องดูแลพ่อแม่ด้วยความรักนะครับและเมื่อเรารักแล้วเราจะไม่รู้สึกเสียดายค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายให้กับพ่อแม่ผู้มีพระคุณ นะครับ ค่าอาหาร นะเงินทองที่ให้อย่าเสียดายนะฮะ จงให้ด้วยความรักด้วยความเต็มใจเหมือนกันถ้ารักพระเจ้า เราจะไม่เสียดายเลย ถ้าเรารักพระเจ้ารักคริสตจักรของพระองค์รักพระนิเวศของพระองค์ทุกสิ่งที่เราให้กับพระองค์นั้นเราจะไม่กลับมาเสียดายนะครับเราจะรู้สึกภูมิใจด้วยซ้ำไป นะครับเมื่อเราได้ให้สิ่งดีกับคนที่เรารักเราจะไม่เสียดายเลยเอเมนไหมพี่น้องนะครับขอให้เราทำด้วยความรักนะครับ พระเจ้าทรง รักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดี นั้นถ้าเราไม่เต็มใจให้กับพระเจ้านะครับเราหลอกพระเจ้าไม่ได้ นะครับ เรา คนในโลกนี้เขาอาจจะทำทำสิ่งดีบริจาคให้กับการกุศลหรือทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยเพราะว่าให้น้อยกว่านี้จะน่าเกลียดนะให้น้อยให้ ให้ ให้ดูไม่น่าเกลียด นะครับ ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะดูไม่น่าเกลียด ไม่เพื่อจะไม่ให้ใครมาตำหนิได้ว่าโอ้โหมีขนาดนี้ได้แค่นี้เหรอนะครับ ไม่สมศักดิ์ศรีอะไรเงี้ยนะฮะพี่น้องอย่าให้กับพระเจ้าด้วย ด้วยท่าทีเพราะคิดอย่างนั้นว่าคนจะมองเราอย่างไรแต่พี่น้องจงให้ด้วยความรู้สึก ยินดีนะให้ด้วยความรู้สึกว่าเรารักพระเจ้าเรายินดี นะถ้าเรารักพระองค์เราจะไม่เสียดายเลยและผลของการที่เราให้พระเจ้าด้วยความรักนะครับ ด้วยความจริงใจต่อพระเจ้าด้วยความรักต่อพระเจ้าพระเจ้าก็จะ พระเจ้ารักคนนั้น พี่น้องครับพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่มี อารมณ์ความรู้สึกเป็นเป็นผู้ที่มีบุคลิกเหมือนอย่างมนุษย์ถูกสร้างในพระฉายของพระเจ้าเราคิดอย่างไรพระเจ้าก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะครับงั้นถ้าคนที่รักเราแล้วให้ให้ให้สิ่งต่างกับเราด้วยความจริงใจด้วยความรักเนี่ยเราจะรู้สึกประทับใจนะครับเหมือนกันพระเจ้าก็จะรู้สึกประทับใจและทรงรักคนนั้นที่ให้ด้วยใจยินดีและพระองค์เป็นพระเจ้าที่ไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด อันนี้ผมขอย้ำนะครับพี่น้องพระองค์สัญญาว่า พระองค์ไม่เคยเป็นหนี้ผู้ใด ใครก็ตามที่ตวงให้พระเจ้าหนึ่งทนาน หนึ่งทนานใดพระเจ้าคืนกับร้อยเท่าพันทวียัดสั่นแน่นพูนล้น ประสบการณ์ของผมที่เดินกับพระเจ้านะครับ ผมไม่เคยให้อะไร มากกว่าที่ให้และพระองค์คืนอ่าผมไม่เคยให้อะไรมากกว่าที่พระเจ้าให้ผม ผมให้พระเจ้าหนึ่งพระองค์คืนมาร้อยและพัน นี่คือหลักการแห่งการทวีคูณเพราะพระองค์ พระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ นะครับพระองค์มีทุกสิ่ง ทุกสิ่งอยู่ในพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์นั้นเมื่อเราชนะใจพระเจ้านะพี่น้อง นะฮะพระองค์เป็นผู้ที่เทพระพรลงมาพระองค์จึงบอกนะว่าพระองค์ประทานของดีทุกสิ่งอย่างอุดมแก่ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายคือใครคือคนที่ให้พระเจ้าด้วยความยินดีพระองค์ทรงรักคนเหล่านั้นนะครับ ใจแลกใจถ้าพี่น้องมีใจให้พระเจ้าพระเจ้าก็มีใจให้เรา นั้นทำไมคริสเตียนบางคนจึง ไม่รับได้รับพระพรเต็มที่นะทั้งนั้นที่พระสัญญาพระเจ้ามี ว่าแผนการของเราเป็นแผนการเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเราให้เจ้าเป็นหัวไม่ใช่หางแต่พฤติกรรมของเขาเขาไม่ได้รักพระเจ้าอย่างแท้จริง นะครับเขามาหาพระเจ้าเหมือนกับคนมาหาพระเยซูเพราะกินขนมปัง ไม่ได้เอาใจมาให้พระเยซูคริสต์งั้นเราหลอกพระเจ้าไม่ได้ถ้าเรามาหาพระเจ้าเรามาเป็นคริสเตียนแล้วเราไม่ได้มีหัวใจที่รักพระเจ้าอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเอาเศษเอาสิ่งที่เหลือเดนเอาสิ่งที่มัน มาหาพระเจ้าด้วย สิ่งที่มันผุผุพังพังเช่น เรามาพระนิเวศพระเจ้าในคริสตจักรพัดลมตัวที่ดีเราเก็บไว้ใช้ไอ้พัดลมที่ปุ่มมันพังเปิดได้สองเบอร์เบอร์ที่สามเปิดไม่ติด ใบพัดบินบินหักหักเอาตัวนี้ไปถวายโบสถ์ถวายพระเจ้าที่คริสตจักรให้พระคริสตจักรใช้เพราะไว้ที่บ้านมันก็เกะกะเพราะเราไม่ได้ใช้แล้วพี่น้อง เราเอาสิ่งนี้มาให้พระเจ้าเลย นะฮะเราไม่สามารถเอาสิ่งเหล่านี้มาให้พระเจ้าได้แล้วถ้าเราเอาสิ่งนี้ให้พระเจ้าแล้วท่านบอกว่า จะให้พระองค์รักท่านและอวยพรท่าน มันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะใจที่เราให้กับพระองค์นั้น มันต้องใจแลกใจนะครับศัพท์ง่ายๆใจแลกใจนะฮะตาม สไตล์วัยรุ่นเหมือนนักเทศนะครับ <laughs> ใจแลกใจนะครับพี่น้องมีใจให้กับพระเจ้านะพระเจ้าพระองค์ก็ มีใจให้กับท่านฉะนั้นหลักการเดียวกันนะฮะถ้าเรารักพระเจ้านะครับคนที่รัก ให้พระองค์ด้วยใจยินดีพระองค์ทรงรักคนนั้นและพระองค์ประทานของดีให้เขาอย่างอุดมสมบูรณ์นะฮะเพื่อเขาจะมีทุกอย่างเพียงพอสำหรับตัวเขาเสมอและไม่เพียงแต่นั้น มีเพียงพอสำหรับบริบูรณ์ทุกสิ่งสำหรับงานที่ดีที่เขาทำและคนที่เขารัก พี่น้องประสบการณ์นี้ในตัวผมได้รับการพิสูจน์มาแล้วนะครับผมเป็นคนที่ชอบอ ชอบที่จะค้นว่าพระคัมภีร์เป็นจริงดังกล่าวหรือไม่เมื่อผมถวายกับพระเจ้ารักพระเจ้านะครับผมพี่น้องคงเคยได้ยินประสบการณ์คำพยาน ตอนที่ผมทำงานครั้งแรกในชีวิตจบมหาวิทยาลัยนะครับพระองค์ประทานงานให้สอบปุ๊บนะครับมีใบรับรองยัง ยังไม่มีทรานสคริปต์ไม่มีอะไรเลยฮะแค่รับรองว่าคาดว่าจะจบเนี่ยผมก็ได้งาน เดือนแรกผมถวายตามที่พี่บอกไว้ว่าถ้าเราถวายผลแรกให้กับพระเจ้านะครับผมก็ลองดูว่าผลแรกให้กับพระเจ้าคือเงินเดือนทั้งหมดถวายแด่พระเจ้า อัศจรรย์เดือนที่สองนะครับ พระเจ้าปรับเงินเดือนให้ผมเลื่อนตำแหน่งให้ผมนะครับ ปริญญาตรีตอนนั้นผมจำได้นะครับสตาร์ททั่วๆไปนะฮะ ออยู่ที่ ประมาณ ห้าพันห้าร้อย นะครับเมื่อ สามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ อืมสาม สามสิบกว่าปีที่แล้วกี่ปีละเนี่ย ตอนจบมหาวิทยาลัยจำไม่ได้แล้วนานมากแล้วนะครับ พอเดือนที่สองปุ๊บ นะครับถูกปรับขึ้นมานะฮะ ในตำแหน่ง supervisor นะในตำแหน่งที่สูงขึ้นมาอีกประมาณ เกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงขึ้นมาอีกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าคืนให้ทันทีและเมื่อตลอดชีวิตที่ผมรับใช้พระเจ้าและรักพระเจ้าทำทุกอย่างให้กับพระองค์นะฮะก็ไม่ได้ไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แต่ตั้งใจและพยายามที่จะเดินกับพระองค์นะฮะสัตย์ซื่อกับพระองค์ รักพระองค์ ถวายให้กับพระองค์ถวายให้ชีวิตให้กับพระองค์และพระเจ้าคืนกลับตามที่พระคัมภีร์บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับผมมีทุกสิ่งเพียงพอสำหรับตัวเอง นะมีเพียงพอสำหรับงานทุกอย่างที่ทำ นะครับจะรับใช้จะซื้ออุปกรณ์อะไรนะครับจะใช้รถจะอะไรรับใช้พระองค์เนี่ยพระเจ้าก็ประทานให้ นะครับพระองค์ประทานบ้านประทานรถประทานอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆนะฮะ พระองค์ประทาน การอวยพรผ่านน้ำมือผ่านการงานพระองค์ให้ธุรกิจพระองค์ให้ลูกค้าที่ดีพระองค์ให้ทุกอย่างที่ดีๆจนเรามีกำไรมีเงินทองสำหรับตัวเราเองและไม่เพียงแต่ตัวเราเองนะสำหรับการรับใช้สำหรับงานต่างๆและ ไปถึงครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ ผู้มีพระคุณที่เราสามารถที่จะเป็นพระพร ตอบแทนนะฮะ นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์พูดชัดเจนชัดเจนนะครับว่าพระองค์ประทานสิ่งดีอุดมเพื่อ ตัวเขาเพียงพอเสมอและเพื่อการงานที่ดีที่เขาทำและเพื่อครอบครัวของเขาด้วยนะครับพี่น้องครับ เมื่อเราสัตย์ซื่อ แบบโยเซฟที่สัตย์ซื่อกับพระเจ้าอาจจะมีบททดสอบ ความยากลำบากผมก็ผ่านความยากลำบากผ่าน ช่วงเวลาแต่เราอดทนยืนหยัดมั่นคง รักพระเจ้าเดินกับพระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อมันมีเวลาแห่งการอวยพรโยเซฟผ่านเหตุการณ์ต่างๆจนเขาได้เป็นนายกรัฐมนตรีของอียิปต์รองก็แค่ฟาโรห์แล้วเขาสามารถเป็นพระพรต่อตัวเขาเองครอบครัวเขาและยังสามารถส่งไปยัง พ่อแม่พี่น้องนะครับคนใน เผ่าของเขานะครับไปยังคนในอียิปต์นะอาณาจักรอียิปต์และคนทั้งโลกนี้นะครับ นั้น พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่อวยพรผู้ที่รักพระองค์คำถามวันนี้นะครับ อะไรคือผลของการถวายด้วยท่าทีที่ถูกต้องอะไรคือผลของการถวายด้วยท่าทีที่ถูกต้องประการที่สอง เพื่อตอบสนองคำสอนนี้ ท่านจะมีท่าทีในการถวายอย่างไรนะครับ เพื่อตอบสนองคำสอนนี้ท่านจะมีท่าทีในการถวายอย่างไรนะครับ ขอบพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนนะครับ สวัสดีครับ